สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นคลิปความรักคนมีประเด็นนะคะ คุณกับเขาชาวราศีพฤษภนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกกรกฎาคมนะคะ อาจจะมาช้าซะหน่อยนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ เพราะว่าต้องทำหลายอย่างเลย แต่ก็ยังมานะคะ พยายามจะแบบว่าอัดคลิปให้ทันนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชม โอเค มาดูพลังงานกันเลยของชาวพฤษภนะคะ คุณนะคะ ตอนนี้เครียดเลยนะคะ เป็นพลังงานของการที่คุณเหมือนกับว่าปิดกั้นหัวใจหรือปิดกั้นความรู้สึกอะไรบางอย่างกับคนของคุณอยู่ ก็เป็นไปได้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณเครียดนะคะ คุณอาจจะมีปัญหากับ คนที่คุณดิวอยู่นะคะ ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาออกไปได้ในขณะนี้นะคะ ปัญหาของคุณกับเขาอ่ะน่าจะเป็นเรื่องอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ5ดาบนะคะ มันอาจจะเป็นอุปสรรคทางด้าน การพูดจากันอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่ฝั่งเขาฝั่งคุณนะคะ หรือคนของเขาของคุณ ที่เป็นญาติพี่น้องเพื่อนก็ได้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็เลยทำให้เกิดปัญหาเนาะตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะไม่รู้จะตัดสินใจอะไรยังไงดีนะคะ คุณอาจจะมีความเครียด ความวิตกกังวลและลังเลอ่ะมีความขัดแย้งในตัวเองค่อนข้างสูง2ดาบ ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอะไรยังไงดีนะคะ ตอนนี้ระหว่างอยู่ตรงนี้กับ ออกไปเลยเงียบๆนะคะ คือ5เหรียญมันก็คือพลังงานการเดินออกเดินจากนะคะ คือเหมือนกับว่าถ้าคุณแบบคิดว่าคุณยอมแพ้ไม่ไหวแล้ว คุณก็คิดว่าคุณอาจจะแบบว่าพอกันทีแบบจบกับความสัมพันธ์นี้ดีกว่านะคะ ยอมเดินออกมาถอยออกมาอยู่ที่ของคุณแล้วก็ ไม่เกี่ยวข้องกับคนที่คุณดิวอยู่อีกนะคะ แต่ว่าใจคุณน่ะก็มีความที่ผูกพันกับเขานะคะ คิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้คุณมีความคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา คุณไม่รู้จะหาทางออกยังไงเนาะ Queen of Cups เป็นพลังงานของผู้หญิงนะคะ หรือคุณผู้ชายที่อาจจะแบบว่า มีความรู้สึกว่าถ้าคุณรักใครอ่ะคุณก็แบบทุ่มเทนะ รักจริงจังให้เต็มที่นะคะ มีความแบบพยายามที่จะเข้าอกเข้าใจอ่ะคนรักของคุณหรือว่าแฟนของคุณหรือว่าความสัมพันธ์ของคุณ คุณพยายามที่จะแบบ ใส่ใจเนาะประคับประคองให้ความรักนะคะ ต่อคนของคุณนะค่อนข้างเยอะนะคะ คุณน่ะอาจจะแบบคิดว่าเขาอ่ะของคุณน่ะเป็นคนที่แบบ ทำให้คุณแบบรู้สึกแบบใช่รู้สึกดีเลยก็ได้นะคะ มีความแบบพลังงานเหมือนกับว่าระหว่างที่คุณแบบดีลอยู่กับเขาอ่ะคุณคิดว่าเขาอ่ะเป็นความแบบมั่นคงของคุณได้เนาะน่าจะสานต่อกันไปได้ยาวๆเลยนะคะ คุณมีความคิดว่า อยากจะสานครอบครัวกับเขาไปถึงขั้นแบบมั่นหมายแต่งงานก็เป็นไปได้ หรือว่าอาจจะเหมือนกับพัฒนาเลเวลขึ้นไป อาจจะเหมือนกับว่า จากแฟน ก็กลายเป็นคู่หมั้นหรือว่าจากคนที่คุยก็อยากจะแบบว่าพัฒนาไปถึงขั้นแบบอยากจะมั่นหมายกันอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ คุณมีความคิดกับเขาค่อนข้างแบบดีนะแบบ อยากจะแบบว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ คุณของเขาอ่ะเขาของคุณ <laughs> เขาของคุณน่าจะเป็นชาวธาตุดินนะคะกันย์พฤษภมังกรก็ได้เนาะพลังงานนะธาตุดินนะคะอัศวินถือเหรียญเนาะอัศวินถือเหรียญเนี่ยมันเป็นพลังงานนิ่งๆอยู่แล้วค่ะ คนที่คุณดิวอยู่อาจจะเป็นประเภทที่แบบว่าไม่ค่อยพูดจาไม่ค่อยแสดงออกความรักไม่ค่อยสื่อสารไม่ค่อย take action ด้วยคือจะทำแต่งงานแล้วก็เป็นคนนิ่งๆอย่างเงี้ยไม่ take action แล้วไม่แสดงออกว่าเขาคิดยังไงคุณก็ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ว่าโอ้โห คือ ไม่รู้จะเอายังไงแล้วอะตอนนี้กับชีวิตนะคะเพราะว่าคุณแบบค่อนข้างรู้สึกว่าอุปสรรคปัญหาระหว่างคุณกับเขาว่ามันอาจจะเยอะเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ทางไกลก็ได้ค่ะ The Sun เนาะ The Sun เป็นได้ทั้งชาวต่างชาติก็ได้นะคนที่อายุต่างจากคุณก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนไทยด้วยกันก็ได้ค่ะแต่อุปสรรคระยะทางอาจจะมีเข้ามาเกี่ยวข้องหรืออุปสรรคเรื่องคนรอบกายของฝั่งคุณฝั่งเขาอย่างเงี้ยเลยทำให้คุณรู้สึกเครียดวิตกกังวลมากกับปัญหานี้นะคะเครียดมากเลยอะแต่ไพ่อะบอกว่า judgment น่ะ judgment เป็นพลังงานของคู่ที่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติคุณแบบ เหมือนทำบุญร่วมกันมาค่ะถ้าพูดง่ายๆคือง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าอาจจะแบบว่าทำบุญร่วมกันมาถึงชาตินี้เนี่ยพอคุณมาเจอกันน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้คุณน่ะมาชดใช้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะคุณเคยแบบทำอะไรด้วยกันมาชาติที่แล้วอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบให้คุณมาเจอกันกับคนของคุณอีกในชาตินี้เพราะว่ากรรมยังไม่หมดต่อกันนะคะคือไม่อาจหลีกหนีพ้นน่ะ judgment คือว่าทุกอย่างมันกำหนดมาแล้วให้คุณน่ะ ได้มาเจอกันกับเขาอะนะคะคุณคนนี้ของคุณน่ะคือยังไงก็ต้องเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะส่งเขากับคุณเพื่อมาเรียนรู้นะคะซึ่งกันและกันมาเจอปัญหาด้วยกันนะคะเพื่อที่จะดูว่าแต่ละฝ่ายน่ะ มีความอดทนนะคะต่อปัญหาแค่ไหนถ้าคุณเป็นคู่กันคุณก็จะยังอยู่ด้วยกันแต่ถ้าเกิดว่า คือพอมีปัญหาแล้วมีการแบบ สูญเสียหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่คุณกับเขาแบบไม่ได้อดทนต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้จบนะตรงนี้ได้ค่ะแต่จริงๆแล้ว judgment มันก็มาบอกว่าไม่ได้หมดพลังอ่ะไม่ได้หมดไปจากกันยังไงคุณกับเขาก็ยังคงอาจจะต้องมีสิทธิ์ที่จะ ดำเนิน ความสัมพันธ์ต่อไปอีกนะคะ จนกว่าจะเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะ พลังงานคุณคือคิดถึงเขานะคะ คิดถึงเขาตลอดเวลาเลยอะตอนนี้คุณอาจจะแบบไม่ได้เจอกันนะคะ ไม่ได้เจอกันแยกจากกันพลัดพรากจากกัน คุณก็รู้สึกว่าเศร้าอะไม่เปิดใจ ทำอะไรเลยตอนนี้นะคะ ต่อให้แบบเป็นเรื่องงานหรือเรื่องคนรอบข้างคุณที่เข้ามา คุณก็ไม่สนใจ คุณก็พยายามจะแบบว่า ปลีกตัวก็ได้ปลีกวิเวกอะเพราะคุณรู้สึกว่าคุณเศร้า ตอนนี้คุณเป็น The Moon เลยค่ะ The Moon กับ9ดาบ ทั้งเครียด ทั้งวิตกกังวลนะคะ ทั้งรู้สึกว่าปัญหาของคุณเนี่ยมันทุกข์เหลือเกิน คุณรู้สึกว่า คุณไม่รู้จะทำยังไงอะตอนนี้คุณมีความทุกข์พลังงานทุกข์อยู่ในใจค่อนข้างสูงนะคะ ก็เป็นไปได้ตอนนี้เนาะ แต่ว่า ไพ่สรุปของคุณอะมี The Sun นะ ถึงมี The Tower อะแต่มันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่เห็นไหมคะ ต่อให้สิ่งไหนมันกำลังสูญเสียหรือมันกำลังพังทลายไป แต่ว่าพลังงาน The Sun มาบอกว่า มันจะมีสิ่งที่มาทดแทนเป็นสิ่งที่สมหวังที่คุณแบบคาดหวังไว้รอคอยอยู่จะเกิดขึ้นมีไพ่ The Chariot คุณอาจจะ พบเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ คนคนนี้เนาะหรือว่าคุณอาจจะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนใหม่ The Sun บอกว่าเป็นสิ่งที่ใหม่ๆที่เริ่มต้นขึ้น คุณอาจจะพบรักใหม่ พบคู่ครองใหม่ที่เข้ามา เป็น Chariot นะคะ Chariot ก็เป็นชาวต่างชาติได้นะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ทำงานหนักนะคะ ค่อนข้างมุ่งมั่น ก้าวหน้าขยันทำงาน เป็นคนที่มุ่งมั่นในการใช้ชีวิตค่อนข้างสูงนะคะ คนคนนี้นะมีความเป็นชาว กรกฎเนาะ Chariot นะคะ คือ เนี่ยถึงมีไพ่ The Tower แต่คุณมี The Sun เข้ามาคะยังไงซะ ถึงคุณจะมีปัญหาตอนนี้มีความสูญเสีย รู้สึกว่าคุณกำลังเศร้าใจกับอะไรบางอย่างที่สุดและมากๆ แต่ไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณน่ะ ใช้สตินะคะในการแก้ปัญหาให้มากๆเลย เดี๋ยวมันจะดีเองนะคะอย่าแบบว่าเครียดซะจนแบบว่ามองไม่เห็นปัญหาแล้วแบบไม่ได้ใช้สติในการแบบคิด พิเคราะห์ว่าจะทำยังไงดีนะคะ คือจริงๆแล้ว พลังงานอะ ตอนนี้ของคุณนะค่อนข้างเศร้านะคะ ชาวราศีพฤษภผู้อ่านอยากจะให้แบบใจเย็นๆนะคะ อย่าเศร้ามาก อย่าเป็นทุกข์มากจนเกินไปนัก เพราะว่าพลังงานไพ่ The Sun มาแล้วนะคะ ความสมหวังทุกอย่างในชีวิตด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องความรัก แต่นี่เราดูเรื่องความรักใช่ไหมคะ ก็น่าจะเป็นพลังงานที่ดีสำหรับคุณเลย มาดูซิว่าไพ่ Romance Angel บอกอะไรนะคะ Free yourself เห็นไหมคะ ให้คุณปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการที่มันไม่ดีไปซะนะคะ พลังงานเศร้าๆหมองๆอะไรเนี่ยที่คุณมีอยู่ความเครียดความ ความแบบวิตกกังวลหรือระลึกอะไรแบบทบทวนซ้ำไปซ้ำมาเป็น5ถ้วยเนี่ยไพ่บอกว่าให้คุณปลดปล่อยตัวเองปลดปล่อยออกมาอย่าไปยึดติดนะคะกับสิ่งใดๆมากจนเกินไปนักให้ keep an open mind เปิดใจนะคะ your soulmate อาจจะเนี่ย ต่างจากคนที่คุณเคยเจอนะคะคนใหม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามานะคะในชีวิตของคุณนะชาวราศีพฤษภค่ะ attraction ถ้าคุณปลดปล่อยตัวเอง free yourself คุณสามารถดึงดูด romantic love เข้ามาหาคุณได้นะคะถ้าคุณแบบปลดปล่อยพลังงานด้านลบๆออกไปให้ได้นะคะ Oracle Love Card บอกว่า cassette เห็นไหมคะ cassette เหมือนกับว่า เทปแคสเซ็ตไม่รู้ว่าคนรุ่นใหม่จะทันยุคเทปแคสเซ็ตหรือเปล่านะคะ <laughs> เพราะเดี๋ยวนี้เป็นทั้ง CD เป็นทั้งแบบ MP4 ไปเรียบร้อยแล้วเนาะคือแคสเซ็ตก็เหมือนเทปใช่ไหมคะเทปการกรอเทปก็เหมือนการคิดอะไรซ้ำๆวนไปวนมาเห็นไหมคะ thinking ตลอดเวลา outdate think คุณแบบคิดอยู่ตลอดเวลากับเรื่องอะไรที่มันเก่าๆไปแล้วอ่ะคือเขาบอกว่าให้เลิกคิดนะคะไพ่บอกว่าเลิกคิดไปซะปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการที่เศร้าๆแล้วคุณจะเจอสิ่งที่คุณ คาดหวังว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่คุณจะสมหวังนะคะไพ่ Ask Angel บอกว่า no มันอาจจะไม่ได้ใช่ right time หรือเวลาที่ถูกต้องนะตอนนี้แน่นอนค่ะแต่ว่า big happy change มาแล้ว อนาคตอันใกล้นี้มันจะมีสิ่งเปลี่ยนแปลงเข้ามาหาคุณอย่างยิ่งใหญ่อาจจะเป็นเนี่ยแหละคุณได้พบกับความสมหวังทางด้านความรักนะคะอาจจะเป็นรักคนเดิมแต่เขามาในรูปแบบคนใหม่หรือว่าจะเป็นรักครั้งใหม่ที่เป็นคู่ครองที่ถูกใจคุณนะคะ ส่วนไพ่ Whisper of Healing บอกว่า progress เห็นไหมคะ มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะถ้าคุณปลดปล่อยตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะเดินหน้าเดินหน้าแล้วก็ awareness ด้วยคุณก็จะมีสติรับรู้ตระหนักรู้มากขึ้นว่าอะไรที่ดีและไม่ดีในชีวิตคุณและคุณก็จะสามารถประมวลผลและตัดสินให้ออกมาดีขึ้นได้นะคะต่อไปจากนี้นะคะผู้อ่านนะเป็นกำลังใจให้กับชาวพฤษภนะคะขอให้คุณนะผ่านปัญหาความเครียดนะคะช่วงนี้ไปให้ได้มันแค่พลังงานช่วงนี้เองค่ะเดี๋ยวผ่านไปถึงครึ่งเดือนหลังหรือเดือนหน้าพลังงานของคุณอาจจะเปลี่ยนแล้วมีคนใหม่เข้ามาหรือว่าคนที่คุณคิดถึงเขาอยู่เนี่ยนะคะอัศวินเหรียญคนเนี้ยเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ กลับมาเป็นคนใหม่ที่สดใสกว่าเดิม เพื่อคุณก็ได้โอเคไหมคะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะผู้อ่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะคะจะเปิดใจกว้างๆเนาะรับพลังไปนะคะและเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกท่านนะคะ ผู้อ่านตั้งใจนะคะที่จะทำคลิปนะคะออกมาให้กับทุกคนได้รับชมนะคะขอให้ รับพลังงานที่สามารถที่จะเป็นประโยชน์ในแนวทางการดำเนินชีวิตของทุกท่านได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามาติดตามชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Pentacles Star ของผู้อ่านนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ผู้อ่านฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆเนาะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย